มาค่ะ มาค่ะ เมนูของเราผัดบวบใส่ไข่เด้อค่ะทุกคน ใส่หมูนิดนึงนะคะ หมู่เจ้าพี่น้องค่ะ ข้อยสิบอกว่าคันแม่นข้อยอยู่ผู้เดียว ข้อยก็บ่ใส่หมูดอกค่ะ หมู่เจ้าพี่น้อง ข้อยก็สิใส่แต่ไข่เนาะ แต่ว่าลูกมานำ ลูกกินนำนะคะ ทุกคน ก็เลยต้องใส่หมูนิดนึงนะคะ บ่นิดเด้อค่ะทุกคนค่ะ หมูเยอะมากเลย หมูก็จะประมาณเกือบครึ่งกิโลได้มั้งค่ะทุกคนค่ะ มา ถาดจานนี้บ่แม่นจานน้อยๆ เด้อค่ะทุกคน เป็นจานใหญ่มากนะคะทุกคนค่ะ จานของเราใหญ่มากนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ รีบกิน รีบเฮ็ด รีบเฮ็ดกับข้าวเด้อค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง เนื่องจากว่าช่างเพิ่นสิมาเฮ็ดห้องน้ำเนาะ เมื่อวานนี่เป็นวันเข้าพรรษาเด้อค่ะ เพิ่นบ่มา เพิ่นหยุดหนึ่งมื้อเนาะ จากนั้นแล้วเฮาก็รีบไล่ลูกไล่เต้าไปหาอาบน้ำอาบในเด้อค่ะพี่น้อง อาบน้ำอาบหนอง รีบแต่งโต เพิ่นมา 9 โมง 10 โมง เพิ่นสิได้เฮ็ดงานเนาะค่ะทุกคนค่ะ ไป จะพาไปกินข้าวกันเด้อจ้า ไปจ้า กินข้าวกันจ้า